รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่เราขายต้องเป็นรถดี อ่ะสวัสดีครับมามาเจอกับคลิปหนึ่งนะครับผมวันนี้เราพาจะมาดูกระบะนะครับ Mitsubishi triton นะครับ Mega Cab สองจุดห้า GLX นะครับคันนี้ เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาแล้วนะครับเป็นรถปี สิบเก้า หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นตัวหน้าเหลี่ยมนะฮะตัวหน้าเหลี่ยมหรือตัว minor change คันนี้ได้ พัฒนาการขึ้นมาใหม่นะครับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ ระบบ body ใหม่ช่วงล่างใหม่คัสซีใหม่ นะครับทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับเพิ่มเพิ่มสมรรถนะเพื่อจะมาสู้กับรถกระบะรุ่นแบรนด์หลักๆของค่ายยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยเรานะครับ และแน่นอนจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้นะครับก็เป็นนี่เลยผมขอนำเสนอเลยนะครับคันนี้ ผมลองขับมาแล้วขับดีมากเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูรอบๆตัว ถังคันนี้ว่าความพิเศษของเขามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับนี่ตัวโฉมหน้าของเขานะครับ ก็อย่างที่บอกชาวบ้านเขาเรียกว่าตัวหน้าเหลี่ยมนะฮะแต่ กระจังหน้านะครับก็เป็นพลาสติกนะครับแต่จะมี ชุบโครเมียมนะครับดูความแตกต่าง จากรถกระบะทั่วๆไปนะครับ และโลโก้ก็ยังเป็นชุบโครเมียมอยู่นะฮะมีไฟตัดหมอกนะครับ ก็ไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ และ รถคันนี้นะครับก็ ยังมีแบบว่า มีเรามีล้อเดิมล้อใหม่ล้อปีใหม่ๆเลยปีสิบ เก้า ยี่สิบ นะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับขอบสิบหกเป็นกระจกมองข้างนะครับชุบโครเมียมนะฮะ ก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยภายในนี่สวยสดงดงามนะครับรถใหม่อยู่เลยวิ่งแค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้น นะครับ สี่หมื่น กว่าโลนะครับขอบอกไว้เลยนะครับแถมพวงพวงมาลัยนี่ก็เป็นมัลติฟังก์ชัน นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าอีกต่างหาก นะครับเพิ่มความปลอดภัยในขณะการขับขี่นะครับข้างหน้าก็จะเป็นดิสเบรกข้างหลังก็จะเป็นดรัมเบรก นะครับ เลื่อนลงมาท้ายกระบะกันนะครับบั้นท้ายของเขาเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวจะมี แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็นรถเดิมนะครับรถบ้านนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าคงจะสงสัยว่าทำไมรถวิ่งน้อยจังอ่างงใช่ไหมล่ะก็เราก็พยายามคัดเลือกสรรหารถดีๆคุณภาพเกรด เอ ให้กับคุณลูกค้า อยู่เสมอนะครับและเราจะไม่เลือกรถที่พลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้มาให้ท่านขับท่านขี่แน่นอน นะครับ เอาละ ท่านก็ดูรอบๆคันไปแล้วนะครับเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างว่าจะ เป็นยังไงในห้องเครื่องจะ มีประวัติการชนไหมเราไปดูกันเลยเรามาดูกันว่าจะกิฟขนาดไหน อือหือกลิ่นอายความใหม่ยังอยู่เลยนะครับ ขอสูบดมก่อน ชื่นใจนะครับความรถมันใหม่เหลือเกิน อ่ะเรามาดูกันโอ้ยเม็ดอาร์คอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับน็อตเดิไม่มีขยับถึงเป็นรถสวยรถบ้านนี่แหละขอการันตีเลยว่าหลังกูโคตรรถสวยนะครับขอ ก็ หารถใหม่ๆดีๆนะครับสวยๆงามๆเดิมๆนะครับให้กับผู้ชมทางบ้านแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง common rail นะครับ ดี ไอ ดี สองจุดห้า Twin Turbo นะครับนี่เลยตัวเทอร์โบอยู่ตรงนี้ นะฮะ เอาละท่านเห็นสภาพแล้วนะครับต้องขอบอกเลยว่าถ้าคุณพลาดคันนี้ จะหารถมือสองดีๆไม่ได้อีกแล้วนะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับ แคปหน้าจอมานะครับแล้วก็ add ไลน์เข้ามาบอกว่าขอ โอนจองผ่านคลิปวิดีโอนี้ท่านจะได้รับส่วนลด ห้าพัน บาทนะครับ เอาละรถใหม่ๆอย่างนี้ผมขอมีโปรโมชั่นให้เลยละกันนะครับคันนี้เราขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แถมเรามีบริการหลังการขายด้วยการรับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการนานถึงสองปี นะครับ เรายังมีซ่อมอู่ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีบริการฉุกเฉินอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมเรายังมีฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกันให้ไปอีกหนึ่งปี นะครับ เอาอะไรอีกอ่ะเอาไปน้ำมันอีก หนึ่งพัน บาทนะครับคูปองน้ำมันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง ตรวจเช็คช่วงล่างระบบไฟขัดสี นะครับแถมเสื้อหลังคุกคนรถสวยในวันที่ลูกค้ารับรถนะครับนี่คือโปรโมชั่นของเราที่จะให้กับคุณลูกค้านะครับสำหรับรถคันนี้ไปเลยอ่ะ อย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเมื่อเพื่อไม่ให้พลาดกับการอัปเดตรถของเรา นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเจ้าชายขายรถจากโชว์รูมหลังคุกคนรถสวยลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานีก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้อีกคลิปนึงไปก่อนเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ